นี่รปภ
ครับ มาติดต่อเรื่องอะไรเหรอครับ
เปล่าฉันแค่จะเอาของมาเก็บนายช่วยไปยกของหลังรถให้ฉันหน่อยสิ
เอ่อ คุณเป็นพนักงานที่นี่หรือเปล่าครับ ผมขอตรวจบัตรหน่อยได้ไหมครับ
ฉันเป็นเลขาของท่านประธานคนใหม่
อ๋อครับงั้นผมรบกวนขอบัตรหน่อยได้ไหมครับ
โอ๊ย ทำไมแกจะต้องตรวจบัตรฉันอยู่ได้ฉันเป็นถึงเลขาแกอยากโดนหรือไง
ถ้างั้นผมขอตรวจของข้างในหน่อยครับว่าคืออะไร
เดี๋ยว ใครอนุญาต ของพวกนี้มันเป็นของคุณหนูท่านจะมาประจำที่นี่ถ้าแกเปิดแล้วข้าวของมันเสียหายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ผมทราบแล้วครับว่าคุณหนูจะมาแต่วันนี้เป็นวันหยุดเพราะฉะนั้น ที่นี่รปภมีอำนาจสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าคุณไม่มีบัตรผมก็แค่ขอดูของทั้งหมดที่จะเข้ามาในบริษัทแค่นี้เองอนุญาตนะครับ
ก็บอกแล้วไงว่าดูไม่ได้ ได้ วันหยุดแกมีอำนาจสูงสุดที่นี่แต่ถ้าเปิดงานเมื่อไหร่แกโดนแน่
นี่รปภ
สวัสดีครับ มาติดต่อเรื่องอะไรเหรอครับ
ไปเปิดประตูให้ฉันหน่อยฉันจะเอาเอกสารขึ้นไปเก็บให้คุณหนู
ผมขอดูบัตรพนักงานด้วยครับ
อ๋อได้สิแป๊บหนึ่งนะ
คุณชนาการนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม งั้น ฉันเข้าไปได้แล้วใช่ปะ
เข้าไม่ได้ครับ
เอกสารชิ้นนี้มันสำคัญมาก ถ้าพรุ่งนี้เอกสารไม่ได้อยู่บนโต๊ะท่านประธาน เป็นเรื่องแน่
แต่ผมคงให้เข้าไปไม่ได้ครับ
ฉันเป็นพนักงาน ตำแหน่งฉันใหญ่กว่าแก ฉันขอออกคำสั่งให้แกไปเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
ขอโทษนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด รปภอย่างผมมีอำนาจใหญ่ที่สุดในบริษัท ผมจะไม่เปิดประตูให้คุณครับ
เข้าใจว่าทำตามหน้าที่ แต่มันส่งผลเสียต่อบริษัท
มันส่งผลเสียกับบริษัทยังไงล่ะครับ ผมไม่เข้าใจ
แกยอกย้อนท่านประธานเหรอ ของท่านประธานหาย แกรู้ไหมฮะ
จะเป็นไปได้ยังไงครับ ผมยกเข้ามาข้างในให้แล้วนะครับ
แล้วแกเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือไง หรือว่าแกเป็นคนขโมยไป
ผมไม่ได้ไปนะครับ
แค่นั้นยังไม่พอนะ การที่แกไม่ให้ฉันเอาเอกสารขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะคุณหนู มันทำให้ลูกค้าแคนเซิลงาน รู้ไหม
แต่
ไม่ต้องแต่ แค่นี้ก็ไล่แกออกได้แล้ว
ไหน ฉันขอฟังเหตุผลหน่อยสิ
ได้ครับ
จะเหตุผลอะไรล่ะคะท่านประธาน นอกจากว่ามันกร่าง
ฉันต้องการฟังเหตุผลจากเขา ไม่ใช่จากเธอ
ผมอธิบายได้ครับ คุณชนาการนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม งั้นฉันเข้าไปได้แล้วใช่ปะ
เชิญเข้าได้เลยครับ
พี่วอ ไป เข้าไปข้างในกัน เป็นค่ะ
จ้ะ
เข้าไม่ได้ครับ ผมขอดูบัตรของคุณผู้ชายด้วยครับ
ฉันไม่มี ฉันไม่ใช่พนักงานที่นี่
เขาเป็นแฟนฉัน ไว้ใจได้นะ ไม่ต้องห่วง
แต่ผมไม่ไว้ใจคนนอกครับ
ถ้าแกไม่ให้เขาเข้า ฉันก็จะไม่เข้า
ถ้างั้นก็แล้วแต่คุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวบีมจัดการเอง เอกสารชิ้นนี้มันสำคัญมาก ถ้าเอกสารไม่ได้อยู่บนโต๊ะท่านประธาน แกโดนแน่
ถ้าเอกสารชิ้นนี้มันสำคัญจริงๆ คุณก็เข้าไปคนเดียวก็ได้นี่ครับ
ฉันไม่เข้า ถ้าแฟนของฉันไม่เข้าไปด้วย
แต่ผมคงให้เข้าไปไม่ได้ครับ
ฉันเป็นพนักงาน ตำแหน่งฉันใหญ่กว่าแก ฉันขอออกคำสั่ง ให้แกไปเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
ขอโทษนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด รปภอย่างผมมีอำนาจใหญ่ที่สุดในบริษัท ผมจะไม่เปิดประตูให้คุณครับ
แย่มาก ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะทำแบบนี้
เออท่านประธานคะ มีขอโทษค่ะมีผิดไปแล้ว อย่าไล่มีบอกเลยนะคะ
บริษัทเสียหายขนาดนี้ คงให้อภัยเธอไม่ได้หรอก
ท่านประธาน
จริงสิครับท่านประธาน ผมลืมไปว่าสาขานี้มีกล้องวงจรปิดทุกมุมนะครับ
จริงเหรอ
จริงครับ อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของท่านประธานครับ
หืมไอ้รปภเอาของมาเก็บไว้ตรงนี้นี่เอง โดนแน่ ขอโทษค่ะท่านประธาน มันผิดไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ ตามกฎบริษัทแล้ว พวกคุณ ถูกไล่ออก
ไล่ออกพวกเราขอโทษค่ะท่านประธาน อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ ใช่ค่ะท่านประธาน ให้อภัยพวกเราเถอะนะคะ พวกเราสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะ นะคะ พวกเราไม่ตั้งใจค่ะ
อย่ามาจับหนู หนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ อย่ามาของแวะ หนูไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง